สวัสดีค่ะ วันนี้มาดึกเลยค่ะ วันนี้แบบยาแบบ อยากจะให้เห็นความแตกต่างว่าทำยังไงนะคะ เราจะเลี้ยงเสน่ห์จันทร์ ให้ใบใหญ่ๆนะคะ จริงๆเคล็ดลับนี้มันง่ายมากเลยนะคะทุกคน คือยาก็ไม่รู้ว่า มัน มันใบใหญ่ได้ขนาดนี้จริงๆเหรอคะทุกคนดูค่ะ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์นะคะ เป็นจันแดงนะคะ จันแดงเนี่ยมันก็จะเป็นก้านออกแดงนะคะทุกคน ไอ้ตรงจุดเนี้ยมันก็จะแดงเห็นไหมคะ นะคะ คือใหญ่มากๆค่ะทุกคน ดูนะคะดู คือแบบใบนี่ เห็นไหมคะ อันดับแรกนะ คือยาสังเกตจากการที่ยาเลี้ยงเลี้ยงไอตัวเสน่ห์จันทร์นะคะ ส่วนใหญ่อะยาจะเลี้ยงเสน่ห์จันทร์เขียวกับแดงเนาะ เพราะว่าหนึ่งคือยาว่าเขาเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายสุดแล้ว แล้วมันก็เป็นแบบหาได้ง่ายที่เราจะปลูกเอง ราคาไม่แพงไม่สูงไม่แรงเนาะ แล้วเวลาขยายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะแบบเร็วมากนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เหมือน stream ค้างไปค่ะทุกคน อย่างที่ยาบอกนะคะคน อย่างที่ยาบอกนะคะ ก็คือหมายความว่าไอ้ตัวเสน่ห์จันทร์เนี่ยค่ะ จะใบใหญ่ได้ขนาดนี้เราต้องทำยังไงคะ จริงๆอ่ะคือเคล็ดลับอันดับแรกที่ที่เราจะดูแลเขา ความเป็นจริงไอ้ตัวเสน่ห์จันทร์นี่นะคะ เขาเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมาก เขาจะชอบทรายปนแบบดินร่วนหรือว่า คือดินเนี่ยปลูกยังไงก็รอด คือปกติอะถ้าเป็นอโกนิมาหรือพันไม้ต่างๆอะเขาจะไม่ชอบความแน่นใช่ไหมคะ แต่ว่าไอ้ตัวเสน่ห์จันทร์อะ จะแน่นหรือไม่แน่นหรือจะใช้แค่ดินเฉยๆหรือว่าผสมนั่นผสมนี่หรือแค่มะพร้าวสับ คือเขาปลูกอยู่ได้อะแต่สภาพอากาศที่ที่ต้องที่ต้องมีให้เขาเลยนะคะ นั่นก็คืออย่าเจอแดดค่ะทุกคนอันดับแรกในการที่เราเลี้ยงเขานะคะ ห้ามให้เขาเจอแดดจัดๆ ถ้าเจอแดดจัดๆเมื่อไหร่ เขาจะใบไม่ใหญ่และไหม้ได้ง่ายค่ะ แล้วใบเขาจะไม่ใหญ่ขนาดนี้อ่ะอยากจะให้ดูนะ อย่างอันอื่นเนี่ย อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวเนาะ ถ้าเราเลี้ยงเพื่อที่จะปลูกไว้ขยายไว้ให้กับคนอื่นที่จะเอาไปเลี้ยงต่อ โอเค เราก็วางไว้ปกติแดดรำไร เราอาจจะไม่ได้ไปเจอแดดจัดเนาะ แต่ถ้าเราปลูกดูแลเขาอะ เอาไปไว้ใต้ต้นไม้เลยนะทุกคน อย่าปลูกไว้ใต้ต้นไม้นะ อย่าเอากระถางไปไว้ใต้ต้นไม้แล้วแบบโคตรแบบโคตรไอ้นี่ดีมากอะ เสน่ห์จันทร์มันแบบจากใบที่แบบเล็กๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย จากใบที่เล็กๆแบบนี้นะ คือขึ้นเป็นแบบใบใหญ่มากอะ นั่นหมายความว่าเขาชอบที่แบบว่าชื้น และเจอแสง เจอแสงนะคะ แต่ไม่ได้ต้องเจอแดด คือแค่นี้จริงๆค่ะทุกคน แล้วก็เหมือน อันนี้ยาปักชำยอดนะ มันอาจจะมืดหน่อยนะ แต่ว่านี่ ยาปักชำยอด แล้วยาก็เอาไปวางไว้ใต้ต้นไม้ เห็นไหมคะ ตอนแรกค่ะ ยอดมันจะแบบเล็กๆประมาณนี้นะ คือสูงประมาณนี้เลยค่ะ ยาจะเลี้ยงเขาตั้งแต่อันนี้นะ แล้วไอ้ตัวท่อนนะคะ มันก็จะมีท่อนออกมาเนาะ ยาก็จะมาชำแบบนี้ค่ะทุกคน ยาชำท่อนนะ อันนี้ยาชำอ่ะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน ในการที่เขาจะแตก จะแตกยอดขึ้นมาเป็นต้นใหม่แบบนี้ค่ะ และถ้าเราเปลี่ยนกระถางก็คือเราก็จะได้ต้นใหม่แบบสมบูรณ์เลย แล้วทีนี้ยาก็เอาไปปลูก อ่า ไปไว้ใต้ร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้เป็นต้นใหญ่แบบที่เราเห็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะได้ต้นใหญ่ และเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะ คือยาใช้แบบจริงๆเลยคือ ให้เขาน้ำมากๆ คือให้น้ำเขามากๆนะคะ แล้วนมสดค่ะทุกคน จริงๆอ่ะ ยามีนมของลูกเนาะ เป็นนมสดนมโรงเรียนน่ะ แล้วเวลาแบบลูกกินไม่ทันน่ะทุกคน ยาเอามาอะไรรู้ไหมคะ ยาเอามาลดผสมน้ำหนึ่งลิตรนะ หนึ่งกล่องต่อน้ำหนึ่งลิตรอะ แล้วมาเทให้เขาอะ คือน้ำก็เพียงพอ และที่สำคัญคือกินนมเหลือ คือกินนมเหลือจากลูกอะค่ะทุกคน คือใบมันใหญ่ขนาดนี้เลยทุกคน ยาจะให้ดูนะ ใบ ใบแรกๆเลยเห็นไหม มันจะไม่สวยเลยตอนแรกอะ ยาเลี้ยงปกติเลย ยาจะไม่ได้ไปวางใต้ต้นไม้ ทีนี้แบบยารู้สึก เอ้ย ทำไมแดดมันไหม้ มันอะไรจังเลย เห็นไหมคะ มันจะไหม้ มันจะเป็นแบบรูเป็นไหม้เป็นเลย ใบมันจะไม่สวย ยาเปลี่ยนหลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนที่ยาเห็น พอยาหันไปอีกทีนึงอ่ะทุกคนไปดูใต้ต้นไม้ค่ะ คือใบใหญ่แบบก้านสวยแข็งแรงมากอ่ะ แล้วยาก็รดแบบนี้เขาตลอด ทั้งที่ยารดนะ วางไว้ทั่วๆแบบนี้แหละ แต่เขากลับไม่สวยเหมือนเราไปวางไว้ใต้ร่มไม้อ่ะทุกคน มีหน้าที่เขาบอกว่าเขาชอบความชุ่มชื้น แล้วก็ชอบแบบว่าความแบบ เขาไม่ชอบแดดอะ แต่ต้องการเจอแสงอะ บางทีโจทย์นี้มันยากเหมือนกันนะ การที่เจอแสง แต่ไม่เจอแดดจัด นั่นหมายความว่าเราต้องหาพื้นที่ที่เหมาะกับเขา ก็คือไม่ต้องให้เขาเจอแดด แต่เจอแสงตอนเช้า หลังจากนั้นคือเขาจะอยู่ใต้ร่มไม้คือแบบโคตรสวยอะทุกคนคือใบใหญ่มาก อันนี้มือยานะ มือยานะ อันนี้คือแค่ด้านเดียวนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ยิ่งใบอ่อนเท่าไหร่ยิ่งใหญ่มากค่ะ และสูตรนี้ยาใช้ตลอดคือนมสดนะคะ หรือนมโรงเรียนนมจืดอะไรก็ได้ค่ะทุกคน ที่ทุกคนกินแล้วเหลือจากลูกหรือไม่ก็มีอยู่แล้วอ่ะแบ่งมาผสมน้ำนิดนึงก็เทให้เขา เพราะว่าเสน่ห์จันทร์ชอบความชุ่มชื้น ชื้นแฉะน้ำต้องเพียงพอค่ะ และอยู่ใต้ต้นไม้นะทุกคน เจอแสงแต่ห้ามวางไว้กลางแดด ถ้ากลางแดดเมื่อไหร่ใบจะไหม้แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ใบมันจะแบบซีด ใบจะไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ อันนี้เท่ากับมือยาเลยนะ เขาจะไม่ใหญ่ไม่โต และนี่ค่ะ มันจะไหม้แบบนี้เลย อันนี้คือใบเดิมที่ยาแบบ ยาวาง <laughs> แบบว่าให้เขาเจอแดดจัด ปรากฏ โอ้โห ทุกคนมันไม่ได้แล้วอะ และการขยายนี่คือการชำยอดนะคะ แล้วไปวางพื้นที่ที่โอเคเหมาะสำหรับเขา โคตรสวยเลยทุกคน ทีนี้พอมาดูการชำ การชำลำต้นของเขานะคะ ยาชำยาใช้วิธีไหนรู้ไหมคะ หนึ่งเดือนเนี่ย ยาจะขึ้นประมาณ สามถึงสี่ ใบนะคะ นี่คือจากที่ยาชำลำต้นเขานะ การชำลำต้นจริงๆ ยาเคยทำคลิปไปแล้ว นั่นก็คือยาจะทาปูนแดงนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนเลยทุกคน คือพอเรามาตัดชำเป็น เอ่อ ตัดเป็นท่อนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทาปูนแดงทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ ยาทดสอบแล้ว ไม่มีเน่าสักอันเลยทุกคน ทั้งๆที่ยาไม่ได้วางตู้อบไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะว่าบ้านยาคือโดนฝนเต็มที่โดนแดดเต็มที่เลย แต่การชำ การชำท่อนค่ะ เทคนิคนั่นก็คือให้ทาปูนแดงทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ ทุกคนหนึ่งคืนนะ ยาทำแบบนี้ประจำยาก็จะได้เสน่ห์จันแดงแบบ แบบเยอะขึ้นเยอะขึ้น เพราะว่ายาใช้ลำต้นเขามาชำเพื่อให้ได้หน่อใหม่ แล้วยาก็สามารถที่จะแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยนะคะ หรือแบ่งปันญาติ เพราะเสน่ห์จันทร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นมงคลต่อบ้านน่ะทุกคน แต่เขาเป็นพันธุ์ที่แบบสวยอะ คือเขามีเสน่ห์นะ เขาบอกว่าบางพันธุ์เนี่ยมันก็บางชนิดมันจะกลายเนาะ มันก็จะมีเสน่ห์จันทร์เยอะเนาะ ทั้งจันทร์ขาวจันทร์กลมเมนคือแบบจันทร์หน้าคือแบบมีเยอะมากอะ ถ้าทุกคนมีอยู่แล้ว ก็อย่าลืมไปวางเขาในที่ที่ร่มนะ ทุกคนก็จะได้ใบใหญ่ๆนะ แบบที่ยาได้นะคะ คือวันนี้ที่ยามาทำรู้ไหม พอยาไปเห็นอีกทีนึงอะ คือยาอึ้งไง ทั้งๆที่ยาลดเหมือนกันนะ อันนี้ยาวางไว้ปกตินะ พวกใบเล็กๆยาวางไว้ปกติ แล้วก็ลดนมเหมือนกันเลย แตกหน่อ แตกใบดีค่ะ แต่คือใบไม่ใหญ่ค่ะ เพราะว่าเขาจะเจอแดดตอนบ่ายบ้าง ซึ่งบ้านยาเนี่ยตอนบ่ายจัดเนี่ยประมาณสัก บ่ายสี่โมง บ่ายสามโมงนี่โอ้โหโคตรแบบโคตรร้อนเลยค่ะ ถ้าโดนต้นไม้คือ ไหม้แน่นอนค่ะ พอเปลี่ยนที่เท่านั้นเลยค่ะทุกคน วันนี้เลยอดที่จะ stream ให้เพื่อนๆดูได้เห็นได้เลยค่ะว่า โอ้โหโคตรใหญ่เลยอ่ะ คือเพื่อนๆอาจจะจะเคยเจอแล้วแหละ แต่คือยาแบบอึ้งในความ ความที่เราเปลี่ยนบางอย่างอ่ะ แล้วเราเรียนรู้จากที่เราปลูกเขาอ่ะ แล้วเพิ่งมาเห็นนะทุกคนมันก็อดไม่ได้ที่จะแบบ แบบเรามาบอกเราอาจจะตื้นตันใจเราแหละ แต่เพื่อนๆอาจจะบอกโอ้ยฉันก็เคยเห็นแล้วว่า ไม่เห็นจะน่าทึ่งตรงไหน แต่สำหรับยาคือน่าทึ่งแล้วยาก็อดไม่ได้ที่จะ stream ให้เพื่อนๆเห็นบอกเฮ้ยยาดีใจอ่ะยาทำได้ขนาดนี้ยาก็ดีใจอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเทคนิคที่ยาบอกอ่ะอย่าลืมไปลองใช้กันดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเทคนิคที่แบบยาทำมาโดยตลอด การชำลำต้นก็เหมือนกัน คือเราจะทิ้งไว้ห้านาทีสิบนาทียาเคยทำมาแล้วนะ การทาปูนแดงทิ้งไว้ห้า ห้านาทีสิบนาทีแล้วบอกว่า มันแห้งพอสมควรแล้วเอามาชำแล้วได้ บอกเลยค่ะสำหรับแม่บ้านอย่างยาไม่มีเวลา ยาไม่มีเวลาที่ต้องมาดูแลเขาตลอดยาให้เขาเจอฝนเจอแดดเจอธรรมชาติได้เต็มที่ ดังนั้นโอกาสที่เขาจะเน่า โอกาสที่เขาจะไม่งอกมีโอกาสสูงมาก แต่พอยาลองเปลี่ยนว่า จะทาปูนแดงเนี่ย เอาไว้ทั้งคืนเลย เชื่อไหมว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น พอทดลองเสร็จอะทุกคนพอยาทำวิธีนี้นะ จะได้ต้นสวยๆแล้วงอกทุกต้นแบบนี้เลย แล้วยาก็เอามาใส่กระถางอะแล้วแยก แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ใครแบบว่ามีเทคนิคนี้แล้วชำ ชำแล้วเน่า เอาวิธียาไปชำนะ ทั้งๆที่เขาเจอฤดูฝนมาอย่างหนักหน่วงมากนะคะ ยังรอดมาขนาดนี้นะคะ ยังไงวันนี้เนาะ <laughs> ยาก็อดตื่นเต้นกับกับเสน่ห์จันทร์ของยาไม่ได้อะ ไปทั่วค่ะทุกคนดู อันนี้นะ แต่ยามันนี้มันยาก็ไม่มั่นใจว่าอันนี้เสน่ห์จันทร์อะไรนะ แต่ดาเดาว่าน่าจะเป็นเขียวไหมทุกคน มีดอกด้วยนะ ยาก็เพิ่งเห็นเสน่ห์จันทร์ว่ามันมีดอก ตอนแรกยาปลูกมันไม่ มันไม่มีดอกอะทุกคน แต่มาวันนี้แบบยามาเห็นดอกอะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีความรู้เรื่องนี้ก็บอกยาได้นะคะ เพราะว่ายาก็ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่เนาะ ยามาเห็นอีกทีนึงยาก็เห็นเขามันดอกแล้วอะค่ะ ซึ่งใครใครแบบสามารถผสมแบบเกสรเป็นแบบได้ไหมคะ แนะนำยามาหน่อยนะคะทุกคน อันนี้ยาไม่เคยเนาะ ยาไม่รู้ว่าไอ้ไอ้นี่ก็เขาก็บอกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์เนาะ เพื่อนเอามาให้ เอ่อ ยาก็ไม่รู้ว่าเสน่ห์จันทร์อะไร อาจจะเป็นจันทร์เขียวหรือจันทร์อะไรก็ไม่รู้อะใบมัน มันจะออกเรียวๆแบบเนี้ยทุกคน แล้วก็ แล้วก็มันก็จะเป็นก้านเขียวๆ แต่ว่ามันจะออกลายๆ ซึ่งกลางคืนอาจจะมองไม่เห็น มันจะออกแบบก้านเขียวๆลายๆนะคะทุกคน มันจะไม่ได้เขียวจัดนะ มันจะเป็นเขียวๆลายๆ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าเสน่ห์จันทร์ เออ ยาก็ไม่ค่อยมีความรู้นะ แต่เสน่ห์จันทร์แดงอย่างเงี้ย ยา ยาชอบปลูกอยู่แล้ว กับเสน่ห์จันทร์เขียวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ายายาปลูกประจำนะ ยาก็เลยรู้นะคะ แล้วยังไม่เคยเห็นมันมีดอก <laughs> แล้วยาก็เลยไม่รู้มันมีดอกหรือเปล่า แต่พอมาอีกอันนี้เพื่อนบอกว่า เอ้ยนี่มันเสน่ห์จันทร์ ไอเขาบอกว่าจันทร์เขียวนะ แต่หนูก็ไม่รู้อะเนาะ ยาไม่รู้เหมือนกัน มีดอกอะทุกคน พอผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆ เอามาวางไว้แล้วเราก็รดแบบที่ยาบอกค่ะ แล้วมีดอกอะค่ะทุกคน พอมีดอกแล้วใบมันคงจะแหลมอะเนาะทุกคนอาจจะต้องตัดออกหรือเปล่ายาก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม ยาก็ไม่ค่อยมีความรู้หรอกทุกคน เห็นเขาอยากปลูกเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์แดงจันทร์เขียวจันทร์นาคอะไรกัน ยาก็อยากปลูกพันธุ์อื่นนะ แต่พอยาแบบ ไม่รู้วิธีปลูกอะ พอยาเพิ่งเรียนรู้อะ สงสัยยาต้องไปหาเสน่ห์จันทร์อื่นๆมาปลูกแล้วค่ะทุกคนน่าจะสวยมากๆ เห็นเขาบอกเสน่ห์จันทร์นาคจันทร์โกเมนอะไรพวกนี้มันก็จะสวยใช่ไหมคะ เดี๋ยวยาคงต้องไปหามาปลูกบ้างแล้วแหละ แล้วยาก็รู้วิธีดูแลเขาละ หลังจากนี้ยาคงจะได้แบบเสน่ห์จันทร์ที่แบบใบสวยๆแบบเสน่ห์จันทร์แดงแบบนี้ค่ะทุกคน นี่จากที่แบบกลายเป็นใบเล็กๆกลายเป็นใบใหญ่เลยทุกคนเห็นไหม นี่ปลายมือยาอยู่เท่านี้นะคะ นี่ยาโคตรอ้วนเลยนะทุกคนมือยาก็อ้วนเลยนะ ยังได้ใบใหญ่ขนาดเนี้ยอยากเห็นใบแบบของเสน่ห์จันทร์เพื่อนๆมากเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมแบบว่าแชทบอกกันมาบ้างนะคะ เม้นแล้วก็ส่งรูปมาให้ยาดูด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำวิธีการเอ่อบอกชนิดของเสน่ห์จันทร์มาให้ยาอยากแบบให้รู้บ้างนะคะ เดี๋ยวยาจะได้แบบลองมาปลูก แล้วก็เดี๋ยวเรียนรู้ไปด้วยกัน แนะนำยาด้วยนะคะ เรื่องเสน่ห์จันทร์เนาะ พี่ๆเพื่อนๆบอกยาได้นะคะ วันนี้ยาก็ตื้นตันใจเลยมาบอกแค่นี้ละค่ะทุกคน <laughs> มีอะไรก็แนะนำยาได้นะ ยาก็อยากจะบอกว่ายาดีใจนี่แหละ ยามาเห็นเนาะเลิกงานมาเสร็จนะ ยามาเห็นยาก็เลยดีใจไงอดไม่ได้ <laughs> พอมาเปรียบเทียบวางเฉยๆโอ้ยเจอแดดเจอลมมีหน้าเขาไปอยู่ใต้นี่มันถึงใหญ่อะ มันดีแบบนี้เองแหละทุกคนพอรู้ว่าต้องเลี้ยงเขายังไงอะ มันทำให้เราเห็นเขาแบบมีคุณภาพอะ เราก็อดดีใจไม่ได้ค่ะ งั้นก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้านะมีอะไรก็แนะนำยาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัส ใช่ค่ะมีมีอยู่สองต้นอยู่พอดีใช่ไหมคะอ๋อ ก็ดีใจด้วยด้วยค่ะดีใจด้วยจริงๆค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะอย่าลืมเม้นต์มาบอกยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ